สวัสดีครับตู่เชียงใหม่นะครับ วันนี้มาแนะนำสินค้านะครับเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับ Honda รหัส GX 160นะครับ ตัวนี้ GX 160ตัวแท้มาพร้อมกับ ปั๊ม 3 นิ้วนะครับ ปั๊มอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มยี่ห้อพญานาค นะ พญานาคตัวนี้คาบูแท้ไคฮินนะครับ ตัวนี้สามารถแกะ ย่อแยกชิ้นได้นะครับ ลูกค้าสามารถเอาเฉพาะเครื่องยนต์หรือว่าเฉพาะปั๊มได้เลยนะครับ ทางเราพร้อมถอดให้นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับ นะ เครื่องมือสองของเราเป็นมือสองที่ทำการ เช็ค ตรวจสภาพใหม่ทั้งหมดนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับเดินเบาได้ดีนะครับ ตัวนี้แห้งๆเดิมๆนะครับท่านไหนสนใจนะครับเอาไปใช้งานนะครับกับปั๊ม3 นิ้วนะ จะเอาไปทั้งชุดหรือว่าจะแยกชิ้นได้นะครับ ทั้งชุดในราคา 5,500 บาทนะครับ ถ้าแยกชิ้นเฉพาะเครื่องยนต์ 4,500 บาทนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ มือสองขั้นเทพ มือสองของร้านตู่บริการเชียงใหม่นะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับ พร้อมส่งนะครับมีทั้งระบบเก็บเงินปลายทางและระบบโอนเงินก่อนให้ลูกค้าเลือกนะครับ ท่านไหนสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับตู่เชียงใหม่นะครับสวัสดีครับ